ต้องบอกว่าเกมนี้มันช่วงแรกมันค่อนข้างอึดอัดเลยนะครับเพราะว่าสารคามก็ค่อนข้างเตรียมมาดีเลยโดยเฉพาะเรื่องของเกมรับนะครับแต่วันนี้น้องๆก็ค่อนข้างมีสมาธิดีมากโดยเฉพาะเรื่องของการเรียนนะครับตอนที่เราเล่นtransition ที่เป็นเขาเรียกว่า defensive transition นะครับงานทำได้ดีมากโดยเฉพาะเรื่องนี้นะครับวันนี้ก็ต้องชื่นชมอย่างนึงก็คือเรื่องของการ เขาเรียกว่า forward support นะครับก็ทำน้องๆทำได้ดีนะครับก็เราต้องมี การบ้านนะครับและโดยเฉพาะเรื่องเกมที่ต้องมีเรื่องชิงลีนะครับพอสมควรเลยแล้วก็อีกอย่างก็ตอนนี้เราขอบคุณนะครับแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์กันค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทางกองเชียร์ที่เชียร์ที่บ้านด้วยนะครับก็อันนี้ถือว่าเรา ได้3แต้มนะครับในช่วงที่สำคัญด้วยนะครับแล้วเราพยายามที่จะชี้หรือรักษานะครับการได้เป็นเรื่องของการแข่งขันหรือว่าเรื่องของ วินัยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของวินัยในการเล่นนะครับเพราะว่าทีมเราสร้างมานะครับเรามีคอนเซ็ปต์อยู่2อย่างตลอดเลยนะครับไม่ว่า นะครับเรื่องแรกคือเรื่องของ discipline นะครับและอย่างก็คือเรื่องของ team fighting spirit นะครับวันนี้น้องๆทำให้เห็นแล้วเขาทำสองข้อนี้ได้ดีมากๆครับวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึงนะครับขอบคุณผู้แข่งขันขอบคุณแม่ติ๊กโบขอบคุณแม่ไก่นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่มาขอบคุณแม่กับแฟนบอลทุกคนรวมถึงเกมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับ